เช็คสินค้ายังไงดูว่าไม่ถูกสวมเลขอย.มา อันนี้ก็จะเป็นข้อกังวลใจสำหรับเจ้าของแบรนด์นะคะ ที่จ้างโรงงานผลิตหรือจ้าง OEM รับจ้างผลิตนะคะ ผลิตสินค้าให้กับเรา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอย.ที่ได้มาเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า วันนี้นะคะครูนกก็จะมีวิธีให้เจ้าของแบรนด์ทุกคนนะคะ สามารถที่จะ recheck ได้แบบนี้เลยค่ะ 1 นะคะ เราจะต้องดูว่าในขั้นตอนแรกที่เราจ้างเขาผลิตอะค่ะเขาขอเอกสารเกี่ยวกับทะเบียนการค้าสำเนาบัตรประชาชนเราไป เพื่อจะไปยื่นกับอย.หรือเปล่านะคะ เพราะว่าการที่เราว่าจ้างโรงงานผลิตเนี่ยโรงงานเขาจะเอาเอกสารนี้นะคะ ไปเปิดสิทธิ์ค่ะ ที่อย.เป็นผู้ว่าจ้างการผลิต เวลาที่เราเช็คเลขจดแจ้งนะคะ search หาเนี่ยจะมีชื่อเจ้าของแบรนด์อยู่ในระบบด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเช็คแบบนี้เลยค่ะว่าเราเป็นผู้ว่าจ้างการผลิตแบบถูกต้องหรือเปล่า และข้อ 2 นะคะ ก็คือให้เอาเลขอย.นะคะ เลขอย.ที่เราได้มาเนี่ยอยู่ในสินค้าของเราเนี่ยเช็คเข้าไปในระบบเลยค่ะ ว่าชื่อแบรนด์ชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ ตรงกับในฉลากหรือเปล่า หากว่าทุกอย่างตรงนะคะ แสดงว่าโรงงานหรือ OEM รับจ้างผลิตเนี่ยเขาทำให้คุณแบบถูกต้องแล้วค่ะ แต่ถ้าหากว่าไม่ตรงนะคะ อันนี้เราก็แย้งไปที่ผู้ผลิตได้เลยนะคะ ให้เขาทำให้มันถูกต้อง ดังนั้นการที่เราจะขายสินค้าแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เราก็ต้องเข้าไปเช็ค 2 ข้อนี้ล่ะค่ะ ซึ่งจะทำให้เจ้าของแบรนด์เนี่ยเวลาขายสินค้าเราก็จะมั่นใจขึ้นนะคะ ว่าสินค้าเราเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายมีเลขจดแจ้งอย.แบบถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้สวมด้วย เป็นเจ้าของแบรนด์ก็จะต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ เราจะได้ขายสินค้าได้อย่างสบายใจค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับครูนกด้วยนะคะ แล้วครูนกจะออกมาให้ความรู้ดีๆ แบบนี้กับทุกคนอีกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำเครื่องสำอาง และการทำธุรกิจเครื่องสำอาง เพื่อที่ให้คุณทุกคนเนี่ยสามารถดำเนินธุรกิจแบบถูกต้องแล้วก็ราบรื่นด้วยค่ะ บ๊ายบาย